ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับมาบ่พ้องัวแล้วพ้องัวออกลูกนะครับก็เลยไลฟ์สดทางช่องนายฮ้อยซีแปดไปแล้วนะครับ พอดีกับ เมื่อกี้ขออนุญาตได้ ตัดไลฟ์สดไปนะครับกะพอดีโทรไปบอกเจ้าของเพิ่นกำลังมานะครับเดี๋ยวสิรอเบิ่งว่าเป็นผลงานของตัวใดนะครับ แต่ว่าลูก สีดีนะครับสีดี เดี๋ยวรอรอแห้งจักหน้อยนะครับรอแห้งจักหน้อยเดี๋ยวทางในสนามเพิ่น มาแล้วนะครับ หา พี่น้องหาแม่จังซี่แหละแต่ว่าผมว่าเพิ่นบ่ปกติว่าในขวางนี่มีราคาถูกโตผมว่าเพิ่นบ่เปิดแท้แม่นี่นะ <laughs> นะครับแข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดี รอสักครู่นะครับเบิ่งบรรยากาศออกลูกปลอดภัยแล้วคุณพ่อซอยดึงซอยนะครับ ดึงซอยแล้ว ดีทาง พี่เพิ่นมาแล้วนะครับเพิ่นว่าอาทิตย์ที่แล้วเปิดตอนใดก็พี่
เปิดหาสิบหาครับ
หาสิบหานะครับฮะ
ผมมีผู้ต่อเลย
บ่มีผู้ต่อก็คือบ่มีไผสนใจนะครับ
เออ
มื้อนี้เอาคือเก่าวะพี่
เมื่อ
<laughs> คือสิบ่ได้ยินแล้วนะครับราคานี่เนาะลูกตัวเมียเนาะ
ขอคิดจักหน่อยนะครับเด้อ
ขอขอขึ้นหลายบันไดพี่เอา
ขอคิดขอคิดสักก่อน
ขอคิดนะครับขอคิดก่อนนะครับขอคิดก่อน
ว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งเต็มๆเลยครับนี่
ลูกเคเอฟสามหนึ่งมีใบมีหลอดให้พร้อมนะครับ
ครับมีใบมีหลอดพวง
อาทิตย์ที่แล้วหาชิมหาว่ามีไผต่อ
ครับ
ขอบหูบดอีกตะพี่นั่น
ครับหูกับโบดกับขอบหูดำมาแต่หน่อยเลย
ขอบหูดำมาแต่หน่อยได้เมียเลยนะครับ
เออครับ โอ้ลูก เค เอฟ ตอนนั้นตัวเมียพร้อมนี่ครับ
ครับผมตัวเมียพร้อมนะครับรุ่นก็พอตอนไหลสดอยู่ออกมาเป็นตัวเมียพอดีนะครับขอแสดงความยินดีนำทาง
ครับ
ในสนามโคกเอ๋บ้านดอกไม้นะครับ
ครับผม
มื้อนี้มาบ่พ่องัวขายกับพ่องัวออกลูกก็คุ้มค่าแล้วนะครับ
อืม
วันนี้
อาจารย์ดวงดีกว่าผมเลยมามาได้ภาพไลฟ์สดเลย
<laughs> ครับผม ฝากพี่ฝากน้องว่าสิโทรหาพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้อาจารย์ว่านั่น
ครับ
บัดนี้งัวยึดนี่เปิดบ่พี่นี่
ครับมื้อนี้บ่
ครับทางพุ่น
อ๋ออ๋อเปิดครับเปิดสุดโตครับอาจารย์
เปิดทุกโตเนาะครับแต่เก่าเปิดทุกโตขอเบิ่งราคาฝากพ่อแม่พี่น้อง
ผม ครับผมอาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ผมถ่ายรูปงามผมก่อน
ครับ ดีใจน้ำนะครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับที่
ครับ
ให้นายฮ้อยซีแปดลักไล่สดนะครับวันนี้มาเบิ่งราคางัวแหน่จักหน่อยฝากพี่ฝากน้องซ้ำได้มาแล้วนะครับ
ครับ
จังตัวนี้แม่สาวเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แม่สาว
เป็นแม่สาวครับ
ห้องไว้หลายบันไดพี่นี่
เอออันอันนี้มันเป็นลูกเอ่อ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
เอช เค ห้าสองศูนย์นะครับ
ครับลูกสาว เอส เค ห้าสองศูนย์
ลูกสาว เอช เค ห้าสองศูนย์พอเพิ่งตายไปนะครับขอแสดงความเสียใจทาง ผุนนะครับทางพี่ดีใจนำห้องไว้หลายปันไหนพี่
ตอนนี้ว่าไว้สี่กว่าครับ มาต่อเอาครับ
สี่ สี่หมื่นกว่า
ครับผมสี่หมื่นกว่ามาต่อเอาครับ
ครับผมลองเบิ่งนะครับวันพฤหัสงัวสิอยู่นี่ประจำนะพี่นะ
ครับอยู่ตลอดครับผม
อยู่ สนามบบ้านดอกไม้เฮานี่สี่หมื่น กว่ากว่าบ่แพง
ครับ สี่กว่า
สี่หมื่นหยังพี่
ฮะ
ขอราคาชัดๆสี่สิบห้า
สี่ สี่กลางสี่กลาง ครับผมประมาณ
ต่อรองได้นะครับเอาจังสี่เลย
ประมาณประมาณนั้นแหละครับ
ขอบหูดำนะครับขอบหูดำ
เครื่องบดครับนี่
ตัวหนึ่งเครื่องโบส เครื่องโบสนะครับมาสนามกัน นี่ว่าอยู่กับวันพฤหัสมาแล้วก็ต่อโทรต่อรองได้ตัวตัวใหญ่ล่ะพี่
ตัวพี่ก็ ตัวนี้ครับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้รอบพันรอบครับ
เค เค เอฟ สามหนึ่งรอบผ่านรอบก็คือพอเดียวกันกับตัว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่สติงเล่สติงเล่
เดี๋ยว อ๋อลูกสติงเล่นะพี่นะ
ครับผมตัวนี้ลูก
ลูกสติงเล่ไว้
ครับ
ห้องไว้หลายปันไหนพี่
ตัวนี้ก็สี่เก้าครับสี่เก้า
สี่สิบเก้าตัวนี้สี่สิบห้าแต่ตัวฝุ่นได้สี่สิบเก้า
ครับ ครับ
ตืมหาพัน
ครับ
ผสมแล้วขันบ่ติดกะคอยว่ากันขายในราคาบ่ประกันเนาะพี่เนาะ
ครับผมว่าท่านประกันครับ
บ่ทันประกันนะครับทางพุ่นสี่สิบเก้าโตโตข้างพุ่นล่ะพี่
ผมว่าท่านครับ ตัวพุ่นเอ่อ ต้นมาสิว่าเอาก็มาท่านมาอยู่กับแต่ว่าเปิดเรื่องครับตัวนั้นตัวนั้นสามเก้าครับสามเก้า
สามสิบเก้าสามสิบเก้าสี่สิบเก้าสี่สิบห้านะครับสี่หมื่นห้าพันบาทตัวนั้น
ครับ ครับผม
ขับรอบสติงเล่ไว้ ของว่าเขาอย่างแน่จังหน่อยนะครับครับผมทางหน่อยๆอ้อๆทางพุ่นล่ะพี่
หมูนั่นมีตัวละสิบห้าก็มี
แกเด้อพี่
สิบปะ
<laughs> สิบหกบาทห้าสิบหนึ่งหมื่นหกพัน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับผม ครับ
เป็น
ครับ
ไทยหรือออกกัด
ออกกัดผสมไทยครับผม
ออกกัดผสมไทยนะครับ
ง่วหัวหล่นบ่มีเขา ครับเขาพูดไปเลยครับ
ผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับเป็นกัดผสมไทยนะครับ
ครับ ครับ
ปลายหางขาวน้อยหนึ่งนะพี่นะ
ครับผม
ขันพ่อแม่พี่น้องบ่ตีกับ
หางดอกเล่างามๆ
ครับ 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 ทางหน่อยๆอ้อๆทางพุ่นล่ะไล่
นี่ครับ มันนี่เลยครับ
เดี๋ยวเด้อ
ครับพี่ นั่งน้อยๆน้อยๆงามๆนี่ครับพี่น้อย น้อยๆนี่ได้สีเข้มเม็ดมะขามเลยครับนี่
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นหกพันครับ
หมื่นหกพัน
แม่นครับ
ถือกว่าตัวนั่นหาร้อยตัวน้อย
ครับผม
ตัวยับขึ้นมาเนี่ยล่ะพี่ตัว
ตัวนั้นเป็นตัวผู้ครับตัวนั้นตัวผู้ครับตัวผู้เปิดไว้สิบเก้าบาทครับ
ตัวผู้ สิบเก้าบาทนะครับสิบเก้า
ครับผม ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นเก้าตัวเมียทางปุ่น
ครับ ตัวนี้เหลือเอ่อตัวนี้สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพันนะพี่นะ
ครับครับแมน
สายสายใดพี่พ่อบอกได้ปะ
แม่นี่รู้สึกว่าสิเป็นเอ่อผสมอ่าอันนี้บอกติดหู
ครับ กับ
ลูกผสมครับ
ลูกผสมนะครับลูกผสม
ปลาปลาซิวกับอ่า ปลามันเนี่ยครับผสมกัน
ถือว่าหูว่าน่าเกลียดนะครับหูว่าเลยปากไปใบหูใหญ่
ครับผม
ขันผู้เพิ่นสิเอาไปพัฒนาต่อเพิ่นเพิ่นบ่มักใบแหลมนะครับเพิ่นสิมักใบหนาๆอันนี้โอเคอยู่ติดขอบโบสพร้อมนะครับ
ครับ
สวยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวพุ่นเจ้าของเพิ่นขอคิดก่อนตัวนี้ล่ะพี่
ครับ ตัวนี้สองผู้อื่นครับ
อ๋อมีซ้ำนี่นะครับมีซ้ำนี่
ครับผมตัวนี้ครับ
กะฝากประชาสัมพันธ์นะครับหาพี่น้องมาวันพฤหัสงัวหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ
วันพฤหัสงัวหลายมื้อนี้วันอาทิตย์พอดีผมว่างผมลักมาบ่บอกไปเลยนะครับ <laughs> ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะพี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
เก้าเก้าสามแปด
เก้าเก้า สามแปดนะครับขอบคุณทีมงานสนามบ้านดอกไม้นะครับ
ครับผม
เปิดทุกวันพฤหัสงัวหลายวันอาทิตย์บ่มีงัวเสียดายนะครับพอดี
ครับ วันอาทิตย์นี่พ่อค้าว่าท่านนิยมปานใด
ครับผม
แต่วันพฤหัสนี่เขาว่าหันเขาแน่น
อยากให้ ครับ
สนาม
ครับ
เราอ่าจากจากการสำรวจใบซื้อขายนะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นในการซื้อขายนะครับตลาดนัดบ้านดอกไม้ครับ
ครับ ครับ
เปิดอาทิตย์ก่อนนั่น
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าส่วนอาทิตย์ว่าหันงัวเขาหลายครับอ่าการซื้อขายอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ
ครับผม
จากใบซื้อขายแต่ว่าบ่เห็นใบซื้อขายจักสิเท่าใด
<laughs> ฝากเก็บไว้ซื้อขายน้ำนะครับ เพราะในสนามเฮามี
ครับ ไล่ค่าใส่ใจ
ค่าเอ่อค่าใช้จ่ายคือกันนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องมาเลือกซื้อมาขายได้ทุกวันพฤหัสนะพี่เนาะ
ครับผม
ขอ
ครับ
สอบถามมันราคาเข้ามา
ราคาเขาช่วงนี้กับโปรโมชั่นครับตัวละยี่สิบบาทครับ
ตัวละยี่สิบบาท
ครับค่าบำรุงตลาดตัวละยี่สิบบาทครับใบซื้อขายกับยี่สิบบาทครับผม
ครับผม ครับเป็นสี่สิบบาทถ้าว่าได้ขายก็เอาเสียยี่สิบบาท
ครับ ครับเสียแค่ยี่สิบบาทครับ
ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องมาได้นะครับแยกเมืองสวง
ครับผม ครับ
อยู่แยกเมืองสวงนั่น
แยกเกษตรสุวรรณเมืองสวง
ครับ เกษตรสุวรรณเมืองสวงบ้านนายฮ้อยซีแปดกับมาทางปทุมรัฐเกษตรเข้ามาพี่นะครับ แล้วก็มาสุวรรณขันผ่านมาเขตกะมาแวะได้นะครับถ้าผู้ใดเป็นคู่เขตสองเฮาอยู่ข้างปตทข้างเขตเฮานี่แหละก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทางนายสนามบ้านดอกไม้แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามแห่นายฮ้อยซีแปดเนี่ยนะครับเบอร์โทรผมกับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้าสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีน้ำนะครับ ได้ลูกสาวลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะพี่นะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอัเพียงแค่นี้ครับ
คร บ
ขอบคุณหลายๆพี่
ครับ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 โอ้สุดยอด